คลิปนี้เนี่ยจะพามาดูความพยายามของ Blink ค่ะ เมื่อรู้ว่าสาวๆแบ็คพิงค์มาที่ซิดนีย์ก็ต้องมีออกไปทานอาหารหาอาหารทานกันใช่ไหมดังนั้นค่ะร้านอาหารเกาหลีในซิดนีย์จึงเป็นเป้าหมายของ Blink อย่างแน่นอน พอแบ็คพิงค์ค่ะเล่นคอนเสิร์ตเมื่อคืนเสร็จพี่จีซูกับน้องลิซ่าก็ไปหาอะไรทานด้วยกันจริงๆด้วยนะคะ แล้วก็เป็นร้านอาหารเกาหลีชื่อดังค่ะร้านนี้ แต่ที่พีคก็คือ Blink ค่ะเจอน้องลิซ่าเนี่ยสับขาหลอกด้วยนิดนึงนะคะ คือพี่จีซูค่ะออกทางหน้าร้าน แต่ว่าน้องลิซ่าสิคะออกทางด้านหลังร้าน แล้วก็ล่มเนี่ยกางปิดสมิธเชียวค่ะ ก็เลยอดเห็นเธอนั่นเอง สรุปว่าเมื่อคืนนะคะ หลังเล่นคอนเสิร์ตเสร็จเนี่ยสองพี่น้องค่ะพี่ซูกับน้องลิซ่าเนี่ยออกไปหาอะไรหม่ำด้วยกันนะคะแหมออกเดทกันอีกแล้วนะคะ คู่นี้ <laughs> ไปด้วยกันบ่อยมากเนาะส่วนอีกโมเมนต์หนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นโมเมนต์จากพนักงานนะ เอามาเล่าให้ฟังค่ะ เห็นบอกว่าเขาเจอน้องลิซ่าตอนที่ไปซื้อเสื้อในร้านของเขาด้วยนะคะ โดยบอกว่าเธอนั้นไปช้อปปิ้งก่อนที่จะขึ้นเล่นคอนเสิร์ตในซิดนีย์เขาบอกว่าเจอกันกับน้องลิซ่าเนี่ยเธอน่ารักมากๆ มีการซื้อเสื้อตัวนี้นะคะ ที่เขียนว่า Love Hangover ก็คือการรักการเมาค้างอะไรแบบนี้เหรอคะ โอ้ยต้องลิดเนาะ ภาพฟินนะคะของเธอค่ะ ตอนที่กำลังจิบโซจูเนี่ยก็ลอยมากันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม ก็มาคอยดูแล้วกันค่ะว่าเต้าลิศเนี่ยจะหยิบมาใส่ตอนไหน แต่ที่แน่ๆค่ะ พนักงานบอกว่าน้องลิซ่าเธอสวยมากๆ แล้วก็ใจดีน่ารัก เสื้อตัวนี้ค่ะเป็นของแบรนด์ Honey Fucking Dijon นะคะ งานนี้ค่ะก็เตรียมตัวโซเอาได้เลยนะคะคุณผู้ชมว่าหรือเปล่าแอดก็เอาความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆนะคะ เก็บตกจากเมื่อคืนนะคะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า